คนที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ สี่ร้อย Subscribe แล้วนะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยากแตะ สี่ร้อย Subscribe มากเลยก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ โอเค เราไปชมคลิปกันเลย ไป เอาแล้วครับผมก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้ท่านก็อยู่ในช่อง MINEDAY ขอติบข้าว <laughs> โอเค วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้ก็มาแจก Addon กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีสาม Addon ที่เหมาะสำหรับการเอาชีวิตรอดนะนะ โอเค ถ้าใครพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ โอเค ถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย ไป ซึ่งไอ้เจ้า Addon แรกเนี่ยก็จะเป็น Addon ที่เพิ่ม crossbow เข้ามานะ โอเค ถ้าจำไม่ผิดในชื่อนี้นะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ crossbow ธรรมดานะ ซึ่งมันจะมีแบบเป็นหลายๆอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น ที เอ็น ที Snow เออแล้วก็สามง่าม <laughs> เรียกว่าสามง่าม อันนี้น่าจะเป็น Ender Dragon อ่ะ ซึ่งวิธี craft ไอ้เจ้าสามง่ามเนี่ย คือเราก็ต้องใช้เออไอ้ส้อม <laughs> เรียกว่าส้อมแล้วกัน ส้อมไว้ตรงนี้ แล้วก็ crossbow ไว้ตรงนี้ หรือถ้าอยากได้เป็น snow เนี่ย ก็เอาเอ่อ snowball ไว้ตรงนี้นะ ง่ายคือ craft เหมือนกันแหละ แต่แค่เราต้องเปลี่ยนเอ่อไอเทมนิดหน่อย อ่ะนะดูนะวิธี craft แต่ละอันนะ Wither โอ้โห ตั้งเยอะแยะ craft ได้นะ อ่ะแล้วเราจะมาลองเออ snow snow ก่อนดูนะอ้าวยิงไม่ได้อ้าวเห็นไหมทำไมมันยิงเอียงอ่ะ เห็นไหมโอ้โหหรือว่าจะเป็นเออสามง่าม เห็นไหมเราสามารถเก็บได้ด้วยนะ <laughs> เห็นไหมโอ้โห หรือไม่จะเป็น Ender Dragon เอ้ย ไม่เอา Ender Dragon เดี๋ยวมันแหลก ที เอ็น ที นี่ไม่เอาเลย <laughs> เอานี่แล้วกัน อันนี้เป็น Shulker นะน่าจำไม่ผิดในชื่อนี้นะ โอเคนะ อ่า Shulker ปึ๊บ อ๋อ เฮ้ย ไหน ไหนมันก็มาละ อ้าว ไม่มีความสามารถพิเศษอะไรเลยเหรอ มีหน่อยก็ได้นะ <laughs> โอเค ช่างมัน ต่อไปก็ อันนี้เป็น Magic โอ้ดู โอ้โห อย่างเท่ โอเค ไม่รีวิวหมดแล้วกันนะ รีวิวแค่นี้พอที่เหลือเนี่ยให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปลองกันเอาเองอ่ะ โอเค Addon ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ โอเค เราไปดู Addon อื่นกันเลย ไป Addon ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น Addon ที่เพิ่มเอ่อชุดเข้ามานะ เป็นแฟชั่นนะ อ่ะ ซึ่งมันเพิ่มเกราะด้วยนะ เออ ก็ไม่รู้ว่าทำไม ช่างมัน นี่ ซึ่งผมก็ยกตัวอย่างชุดเท่ๆเลยนะ อ่า โอเคนะ นี่คือจำพวกหมวกนะ ก็จะมีหลายแบบนะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นชุดบ้าง นี่ กางเกง รองเท้า โอ้โห อย่างเท่เลย เอาไปใส่เนี่ย โอเค เราจะมาลองแฟชั่นนี้ก่อนนะ อ้าว ซึ่งแฟชั่นนี้มันไม่มีหมวก ไม่รู้ว่าทำไม โอเค เราใส่ปุ๊บ ปุ๊บ เห็นไหม โอ้โห อย่างเท่ นี่ถอดออก ก็เท่เหมือนกันนะ <laughs> อวยเก่งนะเราอะ <laughs> เนี่ยเห็นไหม โอ้โห อย่างเท่เลย หรือไม่ก็จะเป็น เออชุด เออ เอามึงก็ได้อะ Minecraft ปึ๊บ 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 อ่า แต่ไอ้แฟชั่นเนี้ยแม่งไม่มี มันไม่มีหมวกเว้ย เอ้ยไม่ใช่ ไม่มีรองเท้าเออ เห็นไหม โอ้โห creeper นะ เออ อันนี้เป็น เอ่อ ฮอทดอก ฮอทดอก หรือไส้กรอกวะ นี่ น่าจะฮอทดอกแหละ อ่า โอเค add-on น่าจะมีเท่านี้นะครับ แต่ เอ้ย เดี๋ยว ลืมไป add-on เนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างเดียวคือ มันไม่สามารถ craft ได้ เออ ซึ่งมันเป็นข้อเสียที่ผิดใจหลวงมากชิบหายเลย โอเค add-on ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ โอเค เราไปดู add-on อื่นกันเลย ไป add-on ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น add-on ที่ทำให้มีเออใบไม้ร่วงด้วยนะ อ่า ซึ่งมันเป็น add-on หนึ่ง add-on เนี่ยที่ ผมไม่รู้ว่าเอามาทำไม <laughs> เอาคิดว่ามัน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 สวยแล้วกัน อ่า มันเพิ่มแบบ เออความสมจริงอะเออ ความสมสมจริงอะไม่สึกไม่ใช่สมจริงอะสมจริง อ่า ซึ่งไอไอ add-on ตัวนี้เนี่ย ซึ่งใบไม้เนี่ยเมื่อกี้หล่นทุกต้นเลยนะ อ่าเนี่ยต้นนี้ก็หล่นนะ เอออันนี้ใบไม้นะ มันเออต้นอะไรนะ jungle หรือเปล่า อ่า เห็นไหมทำไมนี่ก็หล่น ก็หล่นนะ อ่า ต้นนี้ล่ะ ต้นนี้ก็หล่นนะ อ่ะ ต้นสุดท้าย เนี่ย ต้นนี้ก็หล่นนะ เออ สรุปหล่นทุกต้นนะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนอกจากเพิ่มความสมสมจริงนะ โอเค add-on สุดท้ายก็มีเพียงเท่านี้นะ โอเค เราไปปิดคลิปกันดีกว่า ไปก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ โอเค คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย